สวัสดีครับพบผม TE โฟร์ เอ็ม นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องแล้วก็บอกความรู้สึกแรกกับ iPhone 16 Pro นะครับ สีใหม่สีไทเทเนียมทะเลทรายหรือว่าสี Desert Titanium นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ก็แกะกล่องกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ iPhone 16 Pro สีไทเทเนียมทะเลทรายนะครับ ซึ่งของในกล่องเนี่ยก็จะมีให้เพียงแค่ สาม อย่างเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือนะครับ iPhone ของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ พร้อมกับเข็มจิ้มซิมนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ ปกติเนี่ยก็จะมีการแถมตัวสติ๊กเกอร์ Apple มาด้วยนะครับ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยจะไม่มีสติ๊กเกอร์ Apple แล้วนะครับผมก็มาดูกันในส่วนของความรู้สึกหลังจากที่แกะกล่องออกมานะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองเอามา set up ใช้งานนิดหนึ่งแล้วนะครับ ก็ความรู้สึกแรกเลยนะครับ คือขนาดหน้าจอเนี่ยผมโอเคมากๆนะครับ จับถนัดมือเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้เป็น สิบสอง Pro Max นะครับ ซึ่งเปลี่ยนจาก Pro Max มาเป็น Pro เนี่ยในปีนี้เนี่ยก็ยังเห็นความแตกต่างอยู่ดีนะครับ แต่ว่าจะไม่มากเท่าปีก่อนๆนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนในปีก่อนเนี่ยขนาดหน้าจอของ Pro นะครับก็ยังคงเป็น หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แต่ในปีนี้เนี่ยรุ่น Pro ธรรมดาเนี่ยจะเป็น หกจุดสาม นิ้วแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเป็นขนาดที่สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยจับได้ถนัดมือเลยนะครับ Pro Max ก็จริงๆก็ใช้มาจนชินแล้วนะครับ แต่ว่าพอมาลองจับ Pro ธรรมดาแล้วยังสลับกลับไป Pro Max ที่ตัวเองเคยใช้มาเนี่ยรู้สึกว่า Pro ยังไงก็จับถนัดมือมากกว่านะครับ ยิ่งถ้าเกิดใครชอบเล่นมือเดียวเนี่ย ตัวปีนี้ผมว่าตอบโจทย์มากนะครับ จับถนัดมือมากๆ ก็มาดูกันในเรื่องของสีนะครับ ซึ่งสีใหม่ของ iPhone 16 Pro ในปีนี้นะครับ จะเป็นสี Desert Titanium หรือว่าสีไทเทเนียมทะเลทรายนะครับ ก็จะเป็นสีที่ผมถืออยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับสีในรูปนะครับ สีในรูปเนี่ยจะมีความอ่อนกว่านะครับ แล้วก็มันจะออกเทาๆกว่านิดนึง แต่ตัวจริงเนี่ยสีจะเข้มกว่านะครับ สีจะสดกว่าแล้วก็ออกไปทางสีทองมากกว่านะครับ ซึ่งผมสามารถเปรียบเทียบกับ สิบสอง Pro Max สีทองของผมได้โดยตรงเลยนะครับ ด้านซ้ายของผมจะเป็น สิบสอง Pro Max แล้วก็ด้านขวามือของผมจะเป็น สิบหก Pro นะครับ สี Desert Titanium นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะค่อนข้างคล้ายกัน แต่ว่าด้านข้างนะครับ จะยังมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ เนื่องด้วยน่าจะเป็นเพราะว่าตัวสีของไทเทเนียมนะครับ ก็ไทเทเนียมนะครับ บน iPhone 16 Pro นะครับ จะออกเป็นสีเข้มกว่านะครับ เป็นสีบรอนซ์ เป็นสีทองที่เข้มกว่านะครับ แล้วก็ สิบสอง Pro Max นะครับ ก็จะออกสีทองแววๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของสีนะครับ จะอยู่ในตัวขอบมากกว่านะครับก็มาดูอีกไฮไลท์หนึ่งของการเปลี่ยนแปลงของ iPhone 16 Pro นะครับ นั่นก็คือความบางของขอบจอนะครับ ซึ่งขอบจอปีนี้นะครับบางลง ซึ่งส่วนตัวผมนะครับ จากที่ผมใช้ สิบสอง Pro Max เนี่ยไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกันตรงๆเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า iPhone 16 Pro เนี่ยขอบจอบางกว่า เนื่องด้วย สิบสอง Pro Max นะครับเป็นเครื่อง Pro Max นะครับเครื่องมันก็จะใหญ่กว่าปกติอยู่แล้วนะครับทำให้ขอบจอเนี่ยมันดูบางลงกว่าเครื่อง Pro ธรรมดานะครับถ้าเกิดสลับไปใช้เนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าขอบจอมันบางลงขนาดนั้นนะครับถ้าไม่ได้เทียบกันตรงๆนะครับซึ่งในส่วนของน้ำหนักแล้วก็ความถนัดในการถือนะครับผมบอกเลยว่าจากการจับครั้งแรกนะครับรู้สึกได้เลยว่ามันถือสะดวกมากนะครับในการจับมือเดียวนะครับก็ความรู้สึกในตอนที่ผมใส่เคสนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเคสใส่ third party นะครับไม่ใช่เคสของ Apple ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจากที่ผมใช้ สิบสอง Pro Max มาก่อนเนี่ยการที่เอา สิบหก Pro นะครับเครื่อง Pro ธรรมดามาใส่เคสเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกจับแล้วถนัดมือมากขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบคือมันอาจจะหนาไปนิดนึงนะครับแต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยใส่เคสแล้วก็ถนัดมือมากขึ้นนะครับจับแล้วรู้สึกว่ามันแน่นดีนะครับไม่กลัวหล่นแล้วสำหรับใครที่อัปเกรดมาจากรุ่น สิบสอง Pro หรือว่าต่ำกว่านะครับก็จะเห็นความแตกต่างหนึ่งอย่างเลยนะครับที่ชัดมากๆนั่นก็คือความลื่นไหลของหน้าจอนะครับแน่นอนนะครับว่าหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ProMotion นะครับเพิ่งมีในรุ่น สิบสาม Pro นะครับซึ่งถ้าเกิดใครใช้รุ่น สิบสอง Pro หรือว่าลงมาเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างของความลื่นไหลของหน้าจอที่ชัดเจนมากๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จับมาปุ๊บเปิดใช้แล้วก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าเครื่องมันหน้าจอลื่นไหลกว่ามากนะครับถ้าเกิดใช้กันโดยแบบว่าเอามาตั้งกันข้างๆนะครับก็จะรู้เลยว่าหน้าจอ สิบสอง นะครับ สิบสอง Pro เนี่ยก็จะรู้สึกแหลกไปเลยนะครับมาดูของเล่นใหม่ของ iPhone 16 Pro ในปีนี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งนี่ก็คือปุ่มใหม่นะครับที่เรียกว่าปุ่ม Camera Control แต่จริงๆแล้วเนี่ย Apple เนี่ยไม่ได้เรียกสิ่งนี้ว่าปุ่มนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือปุ่มเลยนะครับที่สามารถกดเข้าไปได้เลยจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ปุ่มที่เป็น Haptic Touch นะครับที่มี Haptic Feedback มานะครับมันเป็นปุ่มที่กดเข้าไปได้จริงๆเลยนะครับแต่มันก็จะมีฟังก์ชันนะครับที่จะตรวจจับแรงกดได้อีกชั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อใช้ฟีเจอร์เวลาเราเปิดกล้องแล้วก็เปลี่ยนไปในหน้าอื่นๆนะครับก็นอกจากปุ่มใหม่นะครับก็ยังจะมีปุ่ม Action นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเคยใช้กันนะครับซึ่งปุ่มนี้เนี่ยได้เปิดตัวมาที่ iPhone สิบห้า Pro นะครับซึ่งก็มีอยู่ในรุ่น iPhone 16 Pro ด้วยนะครับจริงๆมีอยู่ในทุกรุ่นของ iPhone 16 เลยนะครับซึ่งปุ่มนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานก็ใช้เปิดปิดเสียงนะครับปกติเลยแล้วก็จริงๆเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าเป็นปุ่มฟังก์ชันอื่นได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะใช้เป็นฟังก์ชันนี้นั่นแหละครับโอเคครับแต่ก็ยังมีหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เป็นฟีเจอร์เด่นของ iPhone 16 ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือฟีเจอร์ Apple Intelligence หรือ Apple เอ ไอ นะครับที่ Apple ได้โปรโมทแล้วก็โฆษณาไว้เยอะแยะมากมายนะครับว่าจะมาพร้อมกับ iPhone 16 แต่จริงแล้วเนี่ย Apple Intelligence นะครับจะไม่ได้มาพร้อมกับ iPhone 16 จริงๆนะครับซึ่งจะมาเป็นการอัปเดตในภายหลังเพราะว่าฟีเจอร์ Apple Intelligence นะครับจะมากับ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง แต่ iPhone 16 ที่วางขายตอนนี้นะครับจะเป็น iOS เวอร์ชัน สิบแปดจุดศูนย์ นะครับดังนั้น เวอร์ชั่นเต็มนะครับของ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง เนี่ยจะมาภายในเดือนหน้านะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะสามารถอัปเดตใช้กันได้นะครับ แต่ตัว สิบแปดจุดหนึ่ง เนี่ยก็น่าจะยังมีฟีเจอร์ Apple Intelligence ไม่ครบนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ครบจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นภายในปีหน้าเลยนะครับ ที่มีทุกฟีเจอร์ที่ Apple ได้โฆษณาแล้วก็บอกไว้นะครับ ก็ไปต่อกันในส่วนของสเปคกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือชิปใหม่ชิป เอ สิบแปด Pro นะครับ เป็นชิป หก core ซี พี ยู แล้วก็ หก core จี พี ยู นะครับ แล้วก็ สิบหก core Neural Engine พร้อมกับ แรม แปด กิก ซึ่งเป็นชิปที่ทำมาให้รองรับ Apple Intelligence โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งนี่คือผลทดสอบ Geekbench ของ iPhone 16 Pro นะครับ ซึ่ง ซี พี ยู นะครับ Single Core จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ Multi Core จะอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับในส่วนของ จี พี ยู นะครับ จี พี ยู Metal Score จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยหนึ่ง นะครับ มาดูในส่วนของกล้องบ้างนะครับ ซึ่ง Apple เนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่นะครับ ที่เรียกว่า Fusion Camera นะครับ ซึ่งจะทำให้กล้องหลักนะครับ ที่มีเซ็นเซอร์ขนาด สี่สิบแปด เมกะพิกเซล นะครับ ถ่ายรูปออกมาได้ สอง ระยะนะครับ ก็คือระยะปกตินะครับ จะให้ภาพขนาด ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซล แล้วก็ระยะภาพคูณสองนะครับ จะให้ภาพขนาด สิบสอง เมกะพิกเซล แล้วก็กล้อง Ultra Wide ปีนี้นะครับ ได้รับการอัปเกรดด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกล้อง Ultra Wide ตัวใหม่ ใช้เซ็นเซอร์ขนาด สี่สิบแปด เมกะพิกเซล แล้วก็มีรูรับแสงที่กว้างขึ้นด้วยนะครับ สำหรับการถ่ายรูปในที่แสงน้อยนะครับ ก็มาดูกันในส่วนของเรื่องราคานะครับ ซึ่ง iPhone 16 Pro นะครับ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซึ่ง iPhone 16 Pro สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ มาสรุปกันเลยนะครับ ซึ่งความรู้สึกโดยรวมเนี่ยก็คือดีเลยนะครับ สีสวยจับถนัดมือ แล้วก็เป็นการอัปเกรดที่ดีเลยนะครับสำหรับผม แต่ก็จริงๆเนี่ยไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าฟีเจอร์เนี่ยมันยังมาไม่ครบด้วย แต่ก็มีความแตกต่างที่ชัดเจนหลายๆอย่างนะครับ อย่างจอ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ความลื่นไหลโดยรวมของเครื่องนะครับ ก็จะลื่นกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ในส่วนของแบตเตอรี่ความร้อนแล้วก็การเล่นเกมหรือการใช้งานอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องขอไปลองใช้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยจะมาบอกกันในรีวิวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ